ดิฉันเนี่ยอายุ หกสิบสี่ สามี หกสิบสาม ค่ะ ดิฉันไม่สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์กับสามีได้ สามีเนี่ยก็เลยขอซื้อตุ๊กตายางอย่างที่ฝรั่งเขาใช้กันนะคะ แต่หาซื้อไม่ได้ค่ะ เข้าใจว่าในประเทศไทยเนี่ยคงผิดกฎหมาย คุณหมอช่วยหาคำตอบให้สามีหน่อยค่ะ ว่าควรแก้ปัญหานี้อย่างไรดี คือถ้าผู้ชายเนี่ยเขายังมีความต้องการ แต่ว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะมีความต้องการทางเพศได้แล้ว คือมีเซ็กไม่ได้เนี่ย การใช้ตุ๊กตายางก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาทางหนึ่งได้เลยใช่ไหมคะ
กฎหมายเมืองไทยนะคะก็คือเรื่องของเซ็กส์ทอยยังถือว่าเป็นนะคะเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่
ค่ะ อืม
แต่ก็มีการรณรงค์ให้ถูกกฎหมายเพราะว่าเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะมากกว่าโทษแล้วก็อาจจะมีการกำหนดอายุที่จะซื้อนะคะอาจจะมีการกำหนดร้านค้าที่จะเหมือนกับการขายเหล้าขายเบียร์อะไรต่างๆนานานะคะทีนี้ตุ๊กตายางถามว่ามีขายไหมเออเนี่ยลองลองเปิดค้น
ค่ะ ค่ะ
Google เลยดูเลย
<chuckles> ค่ะ <laughs>
เขาบอกเลยว่ามีขายนะคะลองคุณลองพยายามซื้ออีกทีจริงๆแล้วนะคะมีซื้อตุ๊กตาตุ๊กตุ๊กตาตุ๊กตายางพร้อมกับ
ค่ะ ตุ๊กตา
จัดส่งฟรีทั่วประเทศแน่เยอะแยะเลยค่ะเยอะมากเลยนะคะมีทั้ง
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าชาวลีพูดอาจจะไม่ถูกกฎหมายแต่ว่ามีการแอบซื้อกันนะคะก็ก็มีคนขำอยู่ว่าการซื้อเซ็กทอยนี่เป็นเรื่องผิดกฎหมายเป็นการขายเซ็กทอยเป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่ประเทศไทยนี่หาซื้อได้ทั่วนะคะก็จริงๆแล้วถามว่ามีอันตรายไหมก็ไม่มีอันตรายถ้าเรามาใช้เพื่อแก้ปัญหาเพศคือเซ็กทอยเนี่ยมีประโยชน์หลายด้านนะคะด้านที่หนึ่งก็คือแก้ปัญหาเพศนะคะก็อย่างที่คุณผู้หญิงเขียนมาว่าตัวเองไม่มีความต้องการและฝ่ายชายถ้าไปหาเศษหาเรยนอกบ้านก็กลัวติดโรค
<laughs> อืม ค่ะ อืม กลัวค่ะ
นะคะ ตรงนี้ก็เซ็กทอยก็ช่วยได้นะคะซึ่งตุ๊กตายางก็มีหลายแบบมีบางอย่างทั้งตัวบางอย่างเป็นเฉพาะอวัยวะนะคะก็จะมีหลายแบบอันที่สองก็คือช่วยสำหรับคู่สมรสน้องตังก็คือจริงๆคู่สมรสก็อยู่กินกันแต่อาจจะมีความเบื่อหน่ายนะคะ
อา ค่ะ อืม
หรือว่าบางคนก็อาจจะมีหลังเร็วหลังช้านะคะฝ่ายหญิงมีเจ็บปวดเวลามีเพศสัมพันธ์ต่างๆเซ็กซ์ทอยพวกนี้ก็จะมาช่วยเติมเต็มชีวิตสมรสให้แก้ปัญหาเพศได้นะคะอันที่สามก็คือเป็นเรื่องของลดอาชญากรรมทางเพศสำหรับคนโสดนะคะคนโสดหรือว่าคนที่มีความต้องการทางเพศมากหรืออีกฝ่ายรองรับไม่ได้ก็การใช้เซ็กซ์ทอยนะคะก็จะเป็นการแก้ปัญหานะคะแล้วก็เซ็กซ์ทอยนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะคะให้เรารู้ว่าจุดไหนเป็นจุดเร้าสำหรับตัวเรานะคะก็ทำให้เซ็กที่กลับไปมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสุขสมมากขึ้นคือว่าประโยชน์มันก็มีพอสมควรแต่ว่าทางฝ่ายกฎหมายก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งยั่วยุ
ค่ะ ค่ะ อา
ผิดศีลธรรมนะคะก็ยังไม่อนุญาตให้วางจำหน่ายแต่ยังไงก็ตามนะคะก็มีจำหน่าย ทั่ว
ค่ะ
นะคะ ใน ในมือถือเลย เปิด เปิดดูนะคะ แล้วก็ติดต่อแต่ระวัง
<laughs> ลองดู
น้องต่างระวังตอนนี้ก็คือการหลอกลวงเยอะ
อาใช่ค่ะ
เออ ดูที่เชื่อถือได้
ๆ
เพราะเจอเป็นประจำวันคือโอนเงินไปแล้ว
อืม
ปิดหายไปเลยนะคะ ก็
ค่ะ
ดูร้านค้าที่เชื่อถือได้ที่ อ่า ที่เราเคยใช้บริการนะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ระมัดระวังก็คือนอกจากคนที่ปิด คือเอาเงินเราไปแล้ว แต่ต้องระวังว่ามีมาหลอกเพิ่มอีกนะคะ
อา
ก็อันนี้ก็
ค่ะ
แล้วก็อีกแบบนึงก็คือไม่ได้หลอกแต่ว่าสินค้าไม่ตรงปก
อา
เออ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ต้อง
อันนี้ก็น่าห่วง
ระมัดระวังตรงนี้นะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี
<laughs>
ที่ขายนะคะ ยังมีที่ขายอยู่หลายที่นะคะ เปิดดูนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับชัญวลีนะคะ
ค่ะอาจริง ๆแหละ
ชัญวลีไม่ได้ขายนะคะ
<chuckles> ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร